โอ้ยว่าบ่เข้าใจกัน
เสียไปเลยจะไปดึงหัวกันนะ
เสียบข้าไว้ การสื่อสารบ่เข้าใจกันนะครับ ผู้เสียบเสียบแล้วก็ถอด เสียบแล้วก็ถอดซึ่งบ่ได้กดอยู่ มันเลยบ่เข้า
หาซอยกันอดใจรอนะครับอดใจรอเหมือนเดิม
ยังไม่ได้สอดนะครับเขาเมฆนะครับตอนนี้
หายกระเจ้า
น่าจะเห็นอยู่ดอก เมฆลายเมฆลาย สร้างบตีนะครับ
พี่น้องครับอดใจไว้จะรอเด้อเมฆตั้มตั้มหนากันเร็ว เบไปทางซ้ายแล้วเขาบังที่ก้อนหมดแล้ว นี่ไปที่นี่ไกลเนี่ยมัน บังฝาก่อนชั้นที่สองได้ที่ว่าบ่ตั้มนะครับ บังฝาก่อนที่สองได้ที่ว่าบ่ตั้มนะครับ
ตั้งเลยเมื่อกี้
ไฟมันเบียดเราด้านซ้ายแล้ว
นี่นะครับคนหลายแห่ง
90พันบาท
90 วิแล้ว ขึ้นสูงนะครับ
โอ้โหพี่เนี่ยหามันเห็นสะท้อน
สูงสูง
สี่แล้วไม่ต้องห่วงครับสี่แล้วสี่แล้ว สี่แล้วสี่แล้ว
สี่แล้วสี่แล้ว
โอ้ยออกมาเร็วจังว่า
มันบางก้อนนี่มั้งนี่
โอ้ยเอาหัวมาไหลเลยนะครับ
บางก้อนดำนี่มั้ง
ได้30พันไปในช่วงพยายามนะครับ เอาหัวเอียงมาไหลนะครับ ไหลเลย
โอ้ยไปบ่เห็น
ก็ไปโอ้นี่เด้นี่เด้
เอาหัวไหลครับ โอ้ย
หัว
50พัน
150
ได้สี่ตามเลยครับ ถึงทางครับ ตึง160
160นะครับทำยุ่นนะครับบั้งไฟล้านนะครับ